กินไอติม ว้าว ยี่สิบเจ็ดอย่างโอ้โหสีฟ้า โอ้ โห เนียนเนียน อ๋อ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับ อย่างแรกเราไปกิน octopus สีฟ้าสวยมาก เดี๋ยวเราจะให้มันเป็น octopus กัน นี่เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู ลองกินเลย อืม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 เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะแล้วก็รสช็อกโกแลต ดูดิดูดิ Milky ช็อกโกแลต อร่อยที่ขาวเป็นนมวานิลา อร่อย top สิบ เด้อโอ้โห ถั่วเน้นๆ อันนี้เป็นถั่วลิสงนะ พาลิสเต้อันนี้เคยกินแล้วนะ ว้าวแต่ว่าอยากกินอีกอะครับผม จะได้เหมือนซีรีส์เกาหลีปะ อร่อย เป็นรสนมแล้ว white chocolate นะ อร่อยอ่ะนุ่มมาก เดิมเดิมเดิม ice candy เป็นลิ้นจี่ เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่หรือจะสู้ลิ้นเรา อร่อยว่ะ อืมกรุบกรอบเฉยอร่อยเหมือนกินน้ำแข็งแต่ว่าเป็นรสชาติของลิ้นจี่อ่ะ อืม อะตอม โอ้สี่ชิ้นเขาบอกเป็นวานิลาช็อกโกแลต อืม ช็อกโกแลตแบบกรุบๆเลยอ่ะไพลอต เขาบอกว่าเป็นกรีกสไตล์โยเกิร์ต กรุบอีกแล้ว เป็นรสบลูเบอร์รี่นะเพื่อนๆดูดิดูซอสดิกูลิส เฮ้ยขึ้นมาแล้วครับผมอู้อู้ อู้อู้ วานิลาอร่อยว่ะเหมือนเก็บความเย็นไว้ได้ดีมากเลยนะเราก็แบบ อุ้ยอร่อยมัชเมลโล่อะเฮ้ยไอติมเป็นมัชเมลโล่แล้วหรือ คือโอ้โหมันแปลกๆเหมือนกันเนาะ ด้านนี้แล้วกันเนาะ อืมอืมเป็นกลิ่นมัชเมลโล่แล้วก็สตรอเบอรี่นะ อืมอืมสตรอเบอรี่ข้างในอร่อย โอวัลติน crunchy อยากลองกินมานานแล้ว กรุบกรอบมาก เป็นรส white malt ผสมช็อกโกแลตมอล จริงเรามากินแบบโคนกันบ้าง เป็นวานิลาราดหน้าด้วยท็อปปิ้ง กินตูดดีกว่า เวลากินไอศครีมอ่ะต้องกินกับแบบเนี้ยกรอบๆแบบมันเข้ากันอ่ะบลัสโอ้โหทรงแบบนี้ เห็นปะเห็นลูกกลมๆปะเป็นคาราเมลผสมช็อกโกแลตซีเรียลเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้ อืม อ้าวหมดแล้ว <laughs> คือมาหมดแล้ว เรามากินแบบถ้วยกันบ้าง เป็นวานิลาและกลิ่นครีมขอใช้ช้อนกินข้าวเลยนะโอ้ชิมกันชิมกัน นุ่มมาก เย็นฟันมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินต่อให้ครบยี่สิบเจ็ดอย่างวันนี้เท่านี้แหละ
เจแดวันใหม่แต่ว่าเสื้อตัวเดิมนะแล้วก็ไปตัดผมมาด้วยนะนี่คือไอศกรีมเกาหลีร้านอยู่ใกล้ๆกับมอกรุงเทพเอ๊ะให้ดูเลย สี่อย่างติมแตงโมเกาหลี มีเม็ดดำๆแล้วกลิ่นหอมมากแต่เป็นเม็ดดำๆแบบกระจายนะลองเลย อือหืออร่อยว่ะจริงจังเลยอะคือตอนแรกคิดว่ากัดไปแล้วมันจะแบบแข็งๆเสียวฟันไม่ใช่นะ มันนุ่มอะกำลังดีได้กลิ่นของแตงโมจริงๆเลยอะลองสีเขียว อืมแตงโมเมลอนผสมช็อกโกแลตดำๆนี่น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ ชื่นใจมากทุกคน คุณปลาปลาสตรอเบอรี่เธอมาสตรอเบอรี่นะ โอ้ มันใหญ่เลยเพื่อนๆซามันโค อะไรอ่ะจุบเราเลยเหรอจุบกันปะล่ะ เขาเมือบไปเลยป่ะ อร่อยว่ะเปิดให้ดูนะ เป็นไอศกรีมวานิลานะครับแล้วก็ผสมน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ มาดูไอติมแตงโมกันต่อนี่นะ ว้าวว้าวกินยังไงอะนี่เหรออู้อู้ นี่อืมรสชาติแตงโมจริงๆแตงโมหวานเย็น อุ้ยฟินว่ะ เนื้อไอศครีมข้างในนุ่มเวลาซื้อไอศครีมตอนร้อนๆแบบนี้ก็ดีนะผมว่ามันน่าจะละลายช้านะเพื่อนๆอีกหนึ่งอย่างของเกาหลียาวมาก ยาวเหมือนกันนะเรานะ ไม่ถึงไอติม I'm sorry I'm แกะเละไปแล้วเออคนยาวมากเลย อร่อยอีกแล้วอะจะอร่อยทุกอย่างเลยเหรอ อืม อันนี้เขาผสมคุกกี้ช็อกโกแลตด้วยนะทุกคน นอกจากนี้ผมก็ยังไปซื้อไอติมจากลอสันมาด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวขอเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ถุงมันเต่งมากเต่งตึงมาก โอ้ ดีอีกแล้วอ่ะ ดีจะมีอะไรบ้าง ยังเหลืออีกถุงหนึ่งด้วยนะกินแตงโมอีกสรุปก็ยังหาแตงโมที่เป็นจุดๆไม่ได้นะ มาแล้วเว้ย สดชื่นอืมอร่อยว่ะไอติมแตงโมคือมันชื่นใจจริงๆนะเวลากินร้อนๆอ่ะ อืม อืมอุ้ยมีของแถมอะไรไหม สมัยนี้ยังมีเอาไม้ไปแลกไอติมฟรีอีกปะองุ่น Sunday วันอาทิตย์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร เฮ้ย จะมีสคริปต์ไหมที่แกะได้ดีๆนะฮะ อาจจะใช้ช้อนตักหรือเปล่า โอ้โหกลิ่นองุ่นหอมมาก อืมมันกรุบกรอบด้วยนะแล้วก็นุ่มข้างใน อืม อืม อย่าหาทำเย็นปากมาก
มินเนี่ยนน่ากินมากเลย
นี่
มินเนี่ยนตาเดียว
อืมนุ่มมากเป็นคาราเมลแล้วก็ช็อกโกแลตนะ อืมนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ อันนี้ซื้อมาสองอย่างเลยนะก็จะมีถั่วดำแล้วก็จะมีเผือกนะเขาบอกว่าเผือกแท้ด้วยนะ โอ้ให้ feel แบบไอติมโบราณเหมือนกันนะ อืมอร่อยผู้ใหญ่น่าจะชอบเด็กก็ชอบ อร่อยงัวจ้ะถั่วดำจ้า ดูเกล็ดน้ำแข็งดิ นุ่มอืมมีถั่วดำอยู่ข้างใน กินแบบนี้อยากไปเดินตลาดน้ำเลยอ่ะ โคลาเลมอนนะจ๊ะ โอ้โหกลิ่นโคลาหอมมากขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมา อือหือ อ่ะเดี๋ยวฟันอร่อยโคลา เสียวฟันมันก็ตกกับเลมอนด้วยแกล้งคนดูให้เสียวฟันดีกว่า อ๋อ อ๋อเสียวฟันเองถุงสุดท้ายที่ซื้อมา โอ้ เขียวแล้วก็ราดหน้าด้วยดาร์กช็อกโกแลตผิวเนียนน่ากินมากทุกคน oh my god อือหือช็อกโกแลตข้างบนเป็นแผ่น เดี๋ยวลองกินให้พอดีกับโคนพอดีกันแล้วเนี่ย ช็อกโกแลต ไม่เต็มเต็ม อีสตรอเบอรี่แช่แข็ง โอ้ลองกินเลยนะ อืม อ๋อสตรอเบอรี่ของจริงเลย อืมดี มันมันมากเงี้ย แต่ผมว่านะถ้าเกิดเราไปซื้อเป็นแบบไอติมตักพวกวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็เอาอันเนี้ยโรยเข้าไปเป็นท็อปปิ้งเฮ้ยฟินแน่ดูอย่างสุดท้ายกันเลยอันนี้น่าจะเคยกินแล้วนะ แกะยังไงอะมีปัญหากับการแกะจริงๆนะเนี่ยดู เป็นเลมอนชีสเค้กนะ นุ่มอืมอร่อยว่ะ และนี่คือเรื่องราวในคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับที่สำคัญใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคลิปต่อไปน่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วแหละแต่จะเป็นอะไรห้ามพลาดเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ